ฮนาดูเซต สวัสดีครับ เป้ครับ Reaction โห มาเร็ว พอสมควร Official Teaser เป็น ทีเซอร์ก่อนนะ กับเรื่อง Black Panther Wakanda Forever โอเค สองนาที สิบ วิ มา หนึ่ง สอง สาม go โอ้โห เพลง โอ้โห ขนลุก โอ้โห ภาพแม่งอย่างสวย วิชวล ต้องมีพูดถึงแชดวิก โบสแมน แน่ๆ ทิชาร่า โอ้โห แม่ง ภาพโคตรสวย โอ้โห แต่ละดอก แต่ละซีน นี่ไง มีชูรี่ร้องไห้ด้วย อืม คลอดลูกใต้น้ำ จากผู้กำกับท่านเดิม มาแล้วจ้า นาโม โอ้โห เท่ว่ะ เฮ้ย มันเป็นปลาวาฬปะวะ ใครเป็นใครก็ไม่รู้ โอ้โห แต่ละซีน เฮ้ย ไอออนฮาร์ทปะวะ ลีลี่ โอ้โห เนโม มาแล้วโว้ย
I am queen of the most powerful nation in the world! And my
อืม
is gone!
เสียไปทั้งครอบนี่ไง มีจริงๆด้วย
Given everything!
โอ้โห ชุดแม่งโคตรเท่เลย costume นี่ไง ไอออนฮาร์ท โอ้โห โอ้โห เห็นน้ำเต็ม โอ้โห เท่ว่ะ โอ้โห แม่งขนลุก เฮ้ย โอ้โห แม่งสมกับเป็นทีเซอร์ แม่งยั่วก่อน เห็นแค่ กรงเล็บมือ โอ้โห November พฤศจิกายนนี้ โอ้โห เว้ย mcu แม่งก็เป็น mcu อยู่เว้ย แม่งเรียกน้ำตาได้เว้ย โอ้โห แม่งน้ำตาซึม โอ้โห เอาเปิดไฟก่อน ปรับอารมณ์ก่อน โอ้โห เฮ้ย ตอนแรกนะครับ ตัวผมเองนะ เออ ส่วนตัวเนี่ย ผมคิดว่าจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับหนังเรื่องนี้เท่าไหร่ เพราะว่าภาคแรก เออ Black Panther ภาคแรกที่ผู้กำกับท่านเดิม ไรอัน คูเกลอร์ กำกับเนี่ย ตัวผมเนี่ยไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ เออ คือมันก็สนุกนะ หนังแม่งเท่ เฟี้ยว สวยงามนะครับ แต่ว่าตัวผมเนี่ยไม่ค่อยอิน ไม่ค่อยโดนกับภาคแรกเนี่ยสักเท่าไหร่ แต่ว่า character ของทีชาร่า เอ่อ ที่แชดวิก โบสแมน นักแสดงท่านที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ เออ แสดงไว้เนี่ยในเรื่องอื่นๆนะครับ ใน Avengers Infinity War ใน Civil War อะไรต่างๆนานาเนี่ย ผมชอบนะ เออ ผมชอบ character Black Panther นะครับ เท่ เฟี้ยว แล้วพอนักแสดงเสียชีวิตจริงๆขึ้นมาเนี่ย มันก็รู้สึกแบบอึกเหมือนกันเนาะ เออ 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 มันเป็นความสูญเสียนะครับ ที่ ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น โอ้โห แล้วผมว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย มันจะใกล้เคียงกับ เอ่อ แฟรนไชส์ไอ้นี่นะ Fast and Furious นะครับ เออ ตอนที่พระเอกเนาะ เสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุรถยนต์ เออ จริงๆ ที่ตอนนั้นทางฝั่งนั้นทางวินดีเซล ทางอะไรอย่างไรเนี่ย ก็แบบให้การพูดถึงพอล วอลเกอร์นะครับ เยอะ แล้วมันก็จะอินแบบนี้แหละ เออ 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 โอ้โห ผมว่าเรื่องนี้นี่ กลายเป็นว่านี่ขนาดแค่ทีเซอร์นะ ดูไปดูมาในความแบบ emotional impact นะครับ ความแบบกระแทกกระเทือนทางอารมณ์เนี่ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย แม่งต้องแบบมันมากกว่าที่คิดไว้นะ เออ นี่ขนาดแบบเป็นแค่แบบหนังภาพยนตร์นะ แต่พอนึกถึงนักแสดงที่เสียชีวิตไปเนี่ย มันก็อดเศร้าไม่ได้นะครับ คือเรื่องของความสูญเสียเนี่ย ผมแบบอ่อนไหวกับเรื่องพวกนี้เนี่ยอยู่แล้วเนาะ เออ โอเค แล้วก็มีซีนเหมือนจะแบบ tribute ให้ทีชาร่า แปลว่าในเรื่องเนี่ยต้องมีการเล่าถึงนะครับ การแบบสูญเสียไป เออ ของตัวละครของ character นี้ เดี๋ยวก็รอเขาเล่าให้เราฟังกันอีกทีในโรงภาพยนตร์นะ ว่าจะออกมาเป็นอะไรเนี่ย อย่างไร แล้วก็มีตอนท้าย โอ้โห มายั่วหน่อยนึง เป็นแบบฟึบ กลางกรงเล็บนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นใคร อันนี้ผมเดานะ ผมมั่วนะ ว่าน่าจะเป็นชูรี่ เอ น้องสาวเนี่ย หรือเปล่านะครับ น่าจะใกล้เคียงที่สุดละ ที่จะมารับสืบทอดเนะบทบาทของ Black Panther และก็เนมอร์ นามอร์เนี่ย เออ ที่เป็นแบบว่าคล้ายๆ Aquaman เออ ของฝั่ง Marvel เนี่ย อันนี้ผมเห็นผมตามข่าวนะครับ ตามข่าว Twitter ตามข่าวอะไรของฟีดนอกของฟีดต่างประเทศเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้ว รูปหลุดก่อนหน้านี้ที่มันเป็นแบบ concept art นะครับ เออ ที่แบบหลุดออกมาเนี่ย ตรงเป๊ะ เด๊ะๆเลย เห็นแล้วก็แบบว่าเออเว้ยแม่งใช่นะครับ สำนักข่าวเนี่ยแม่งแม่นจริงๆ <laughs> สุดๆกันไปเลย แต่ก็ไม่มั่นใจนะว่าแบบว่า character เนี่ยมันจะตรง มันจะใกล้เคียงกับใน comic book มากน้อยแค่ไหนเนอะ แต่ว่าส่วนตัวนะครับ ผมพูดทุกคลิปนะ <laughs> ว่าตัวผมเองเนี่ย ผมจะแยก mcu กับ comic book เนี่ยออกจากกันนะครับ เออ ผมจะไม่เอามาปนกัน เพราะฉะนั้นตัวละคร character นี้ที่ผมไม่รู้จักเลยนะ เพราะผมไม่ได้อ่าน comic book เนี่ย ก็อ่ะ เดี๋ยวมาทำความรู้จัก เออ ไปพร้อมๆกันในโรงภาพยนตร์พฤศจิกายนนี้เนี่ยไปเลย ดูซิว่า mcu กับ character เนมอร์นามอร์เจ้าแห่งท้องทะเล เจ้าแห่งมหาสมุทรเนี่ย เขาจะเล่าอะไรอย่างไร จะเท่ จะเฟี้ยวเนี่ย ได้แค่ไหน โอ้โห ไอซีนแบบนั่งบัลลังก์ใต้น้ำนะโอ้โห แม่งก็โคตรแบบเท่เลย แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หนัง mcu เนี่ย คุณภาพ Quality นี่แค่แบบเห็น ทีเซอร์นะ Visual นะครับ ซี จี วี เอฟ เอ็กซ์ Costume Make Up การแบบผู้กำกับภาพ ผู้กำกับกล้อง โอ้โห ทุกอย่าง เพลงประกอบ โอ้โห แม่งแบบเปิดมานิดเดียวผมแม่งขนลุกขนพองต้องบอกว่า สุดๆ สุดๆ กันไปเลย อ่ะ ให้คะแนนความ hype กันหน่อย เฮ้ย คะแนนความคึกคัก ตื่นเต้นนะครับ อยากดูภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย มากน้อยแค่ไหน ธรรมดาเนี่ย ถ้าเป็นแค่แบบทีเซอร์เนี่ย ผมจะยังไม่ให้คะแนนนะเออ แต่ว่าเรื่องนี้มันพิเศษนะครับ มันเป็น mcu จัดให้ไปเลย คะแนนเต็ม สิบ ไม่ต้องคิดมาก สิบ เต็ม สิบ ไปเลย คือ โอ้โห ตอนแรกคิดว่าจะไม่ขนาดนี้นะเออ แต่พอมาดูทีเซอร์จริงๆขึ้นมาเนี่ย โอ้โห เฮ้ย แม่งบิ้วขึ้นนะครับ เออ แล้วก็มีนี่ด้วย ลืมพูด Iron Heart โอ้โห รีรีวิลเลียมส์นะครับ เออ เหมือนเดิมนะ ผมไม่เคยอ่าน comic book นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะไปทำความรู้จักกับตัวละคร character เนี้ย ในโรงภาพยนตร์เนี่ย กันไปเลย ดูซิว่าทาง mcu เนี่ย เขาจะเล่าอะไรอย่างไรเนี่ย แค่ไหนเนะ และเดี๋ยวในอนาคตน่าจะปีหน้ามั้งถ้าจำไม่ผิด สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ก็จะมีซีรีส์เอเป็นของตัวเองด้วยนะครับกับ Iron Heart ที่ใน comic book เนี่ย อารมณ์ประมาณว่าแบบคล้ายๆแบบ เออชอบนะครับ เออแบบโทนี่สตาร์คเออเก่งเรื่องวิทยาศาสตร์ เรื่องการสร้างชุดเกราะเนี่ย เหมือนไอออนแมนแต่อันนี้เป็นผู้หญิงนะครับ วัยรุ่นผิวสีเป็นแอฟริกันอเมริกัน Iron Heart เออ โอ้โห เฟี้ยวเลยแม่งปรับเปิดตัวเนะหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นี่ต้องบอกว่า character ใหม่ๆ character เด็ดๆ เนี่ย เพียบ โอเค ท้ายคลิปนะครับ โปรโมทช่องเราบ้าง ตอนนี้ในช่องเราเปิดรับสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ Membership ใครที่สนใจช่วยเหลือช่องอยาก support ช่องอยากส่งกำลังให้ช่องเนี่ย สมัครสมาชิกได้เลย ลิงก์ในการสมัครเดี๋ยวผมวางไว้ให้ใน description รายละเอียดของคลิปนี้ และก็ในคอมเมนต์ปักหมุดของทุกคลิป และเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับสมาชิกที่สมัครเข้ามาแล้ว ผมจะมีการผลิตคลิป Exclusive คลิป Members Only เฉพาะสมาชิกเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการทำแล้วนะในอนาคตเนี่ยจะมีการผลิตเพิ่มเติมอย่างแน่นอน และที่พลาดไม่ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆ subscribers ขอขอบคุณทุกๆ คนที่กดติดตามไว้ช่องเราเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมาก มาก มาก และก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่แวะเวียนมาเมาส์มอยคุยกันเสมอมา ขอบคุณมาก มาก มาก และก็รบกวนฝากกด follow page Facebook เป้บั๊ม link อยู่ใน description ของทุกคลิป หรือใครที่เพิ่งบังเอิญมาเจอกันคลิปนี้คลิปแรกเลย อาจจะถูกใจกัน อาจจะถูกชะตากัน แต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องเราเนี่ย ไม่ต้องลังเลแล้วนะครับ ทุกคนอย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ Wakanda Forever.